อ่ะ นี่เงิน บอสให้แม่เบิกออกมาให้เงินเงินของบอสเองแหละ สี่พัน สี่พัน
พันห้าร้อย
ห้าร้อย นับดูนับดู ไหนทำท่าเป็นคนรวยดิ เออ นับ ทำแบบว่าทำแบบปิวๆดิ
One hundred, two hundred,
เพราะว่าวันนี้จะไปซื้อรถใช่ไหม
อ่าฮะ Nine,
นับดีๆเด้อ ถ้ามันไม่พอยุ่งยากเลย จะไปซื้อรถอยู่อเมริกา ไปซื้อกับ ทำอะไรบ้าง ทำยังไงบ้าง ไปซื้อรถอยู่อเมริกา อันนี้ก็เป็นรถซื้อกับเพื่อน ก็ไม่ได้ทำยังไง โอ้ย มันไม่นับเป็นแผ่นๆดีๆ
นับเสร็จแล้วไม่ต้องนับหมดถ้าบอสรู้ว่ามันมีอีก
เอ้า ให้มันชัวร์ไง เพราะว่ามันจะได้เคลียร์แม่ด้วยว่า เอ้ย แม่ให้มาไม่ครบ อะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมแม่ไปธนาคาร
บอสอ่านสี่พันออก
แม่ไปธนาคารรู้ไหม เขานับให้แม่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผู้หญิงน่ะธนาคารน่ะ นับให้แม่เสร็จ รู้ไหมแม่ทำไง ฟัง นั่นผู้หญิงในนั้นนับให้แม่เสร็จ โอเค ฉันจะ count for ฉันจะ count ให้คุณนะ I เอ่อ I count for you แล้วเขาทำให้แม่ดูเป็นอันหนึ่งสองสามสี่ทีนี้เขาทำเสร็จแล้ว แม่เอาออกมาจากเขา เขาก็เลยแม่แม่เอามาออกมาจากเขาเขาบอกว่าเออเสร็จแล้ว แม่ว่ายังไม่เสร็จ ฉันจะนับให้คุณดูก่อน
ดูอันนี้มีสีแดง
เขาฉันจะนับให้คุณดูก่อนว่า คุณให้ฉันมาสี่พันห้า เขาก็แบบว่าโอเค เขาก็ต้องนั่งดูแม่ โอเคไปซื้อแล้วก็จะต้องเอา
เอากลับมานี่ได้แล้วว่าแม่เห็นรถ ได้
pink slip มา
อืม
แล้วก็ pink slip เอ่อ pink slip ก็คือนั่นแหละ ถ้าเป็นภาษาไทยเป็นของประเทศไทยก็เอ่อ ใบว่าเป็นผู้ครอบครองรถเป็นอะไรอย่างนี้ไง แต่อยู่นี่เขาเรียก pink slip เอ่อจะไปซื้อรถเท่าไหร่นะหกพันห้าหรือหกพัน
หกพัน
หกพัน
ห้าห้าอันนั้นให้อ่ะ engine upgrades, but I don't need that yet.
What?
Engine upgrades for five hundred more, but I don't want to get that yet. I just want to drive it.
เออ
Then
ถ้าไปซื้อแล้ว เออ โอเค
Ready? โอเคจะกลับมาเราก็ชมให้รถนั้น
เออ เดี๋ยวกลับมา
โอเคบ๊ายบายสวัสดีขอบคุณแม่
ดูดีๆ แล้วก็เพื่อนนั่น ไม่รู้จะบอกไงบอกไม่เป็นเหมือนเดิมว่าซื้อรถไม่เป็น มีไปซื้ออยู่ร้านเลยกับพ่อ
บอสดีโอเคอยู่ บอสจะไปกับบอสจะไปกับพี่ของอาชีแล้วก็พ่อของอาชีเขาจะพาบอสขับไป
อ๋อ เขาจะพาไป
หรือว่าแม่ไปได้ถ้าแม่ไปแม่เพอบอสต้องมีคนพาบอสไปกับรถแล้วกลับมากับรถได้ เพราะบอสต้องไปขับมา ไม่รู้บอส text แม่ได้ว่าเราจะสบาย
เอาแม่ยังไปตอนนี้บอก
ไม่เพราะบอสรอให้คน text บอสกลับ ตอนนี้คิดว่านอน
เออเพราะแม่ว่าจะกินกาแฟอะไรเสร็จแล้วแม่จะออกไปอันนั้นแล้วค่อยแท็กแม่
บอส ถ้า โอเค
ออกไปเอ่อเซฟเวย์วันนี้แม่จะไปซื้อพวกผักพวกอะไร
โอเคขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะยังแอชลี่ ทำมือด้วย <laughs> ได้อะ
Today, my mom brought me to my friend Bowden's house. My friend Bowden's buying a car. So we got the cash and we're here.
ในเท่าไหร่หกพันห้าบอกค่ารถ
sixty-five hundred dollars.
นับเลยยัง โอ้ย
Yes, we did.
ไม่เคยเห็นเงินหลายปานนี้เลยเงินสดนี่ เคยเห็นอยู่แต่หมายถึงว่า เงินของลูกอะนะ เงิน ของบอสบ่เคยเห็น
I made that.
บอสแน่ใจบอสสิซื้อ
Oh yeah. Wait till you see it. You'll see it.
มันบ่แพงโพดบ่หกพันห้า
Nah. Not for my type of cars.
ฮะ เป็นหยังคือว่าบ่แพง เพราะว่าเขาเฮ็ดจั่งใด
Uh, they put he put a lot of parts onto it. He's got brand new rims on it. He's got a Sparco steering wheel on it. It doesn't have that many mi- uh, that much mileage, and uh, it's in really good condition for two thousand one. So it's a drop top. It looks really cool. It's gonna come down any second.
คือบ่ใส่แว่นตามา
It's in the other car. My my second car, my B M W, you know.
แล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู สิขายบ่บัดนี้
Maybe.
ต้องขายดิ เอา ไว้อย่างสอง
Yeah, yeah, I know, but we can't sell it during COVID because
อัน Yeah, but he can sell his.
Because I know him. Because I, I I know him and I know that like he doesn't have coronavirus and I don't have a coronavirus.
And what what a car you gonna get then? You got another car?
I don't know. Not yet. He needs some money to get one.
Oh, he needs to see?
This is his car right now. This is his regular car. That B M W is his.
Oh, it's his?
So right, and the Miata was his project car. So I'm just gonna take that project car so you can go work on another one.
Oh my god.
Yeah.
ซื้อรถคือง่ายแท้ เอาเงินมาให้กันแล้วก็ซื้อกันคือขนมเลยบ่
Yeah. How we do it in America.
<laughs> แล้วก็เอาอินเอ่อเอาอันใบมาว่าติคือจะเข้าไปซื้อคันแรก เอาใบให้กันอัน pink slip น่ะ He have that he dad have that.
Yeah, he's They're they're getting it done for me right now.
โอ้ยนี่บ่รถสิซื้อแม่บ่ทันได้เบิ่งแม่บ่ทันได้เห็นจักเทื่อนี่บ่ซื้อรถเอาดับรถก่อนสิมาซื้อรถหกพันห้าวะติหกพันห้าเป็นเงินไทยเท่าใดวะหกสามสิบแปดสองแสนสามแสนพุ่นตัวนี้บ่อยากให้ซื้อดอกอยากให้ขายได้ก่อนอยู่ Oh, it's cool. Beautiful.
This is Bowden.
Hi.
Hi.
Go to the same high school. He's the one trying to get rid of it. There it is.
You you know you have a another car?
Another car?
Right there.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Okay. What else we gotta do?
Um.
I got the, your money still right here.
Okay. Uh. I have the key. Sorry, but
It's good. I got I got my own lanyard. Okay, wait. Let me put this on the lanyard.
ใบล่ะ ใบ pink slip อ่ะ
He's they're working on it, Mom.
เออ
Let me grab the uh, pink slip.
Thank you. Is there anything else I need to do up there?
Uh, no, let me check out there.
อ๋อมันไม่มีหลังคาบ่บอส
But no, it's a convertible.
มันจะไม่แดดร้อนบ่
It's a convertible.
<laughs> แล้วเราถ้าเผื่อเราอยากเอาหลังคาขึ้นน่ะ เอาขึ้นให้แม่ดูหน่อยดิ
Okay. Real quick.
Yeah.
เอาแม่ก็ไม่เคยมีรถแบบนี้เนาะ เออ มันต้องเอามือทำขึ้นหรือกดขึ้นอะได้
There's like a little latch right here.
ไหนลองกดมันลงสิ
No, you just take your hand out.
อ๋อ
Just do it with your hand.
<laughs>
I'm gonna get it and do it.
สีมันสวยอยู่
Yeah.
Yeah, sorry.
แม่ชอบสีมันอยู่
I have to glue it on. But yeah.
อ๋อ
Well, do you mind just throwing that on real quick?
I mean, if no, not at all.
Okay.
I'll take this too. I'm gonna grab. I grab something get like the rest of that.
แต่งตัว ตีนน่ะก็เป็นจั่งซั้นรองเท้าน่ะ <sighs>
Okay.
เกียร์แบบที่ตาบอกอ่ะ นี่จะถ่ายไปให้ตาดูนั่นนี่ พามาซื้อรถหกพันห้าร้อยเหรียญ ง่ายอะไรปานซื้อขนม มาบ้านหมู่ มาบ้านหมู่แล้วก็หมู่ขับออกมาให้ เออ แล้วก็สิเอาอันใบอันนั้นให้กัน pink slip แล้วก็สิเอาเงินให้กัน แต่ว่าเพิ่นก็มาเบิ่งก่อนหน้านี้แล้ว นับเราไปอะนะ
Yes, we counted in there
หกพันห้าซื้อแล้ว เอาคือส่งหลายแต่ใบยี่สิบนำบ่ โอ้ หกพันห้าเป็นเงินไทยเท่าใดวะ หกสามสิบแปด
Say one six
อืมกำลังเขียนเอ่อ pink slip ให้กัน ว่านายอันนี้ขายให้นายอันนี้ แล้วทีนี้พอ
Okay, when you,
เรา
when you, you don't need to do this now, but just when you get home, just make sure.
พอเราได้นี้แล้วใช่ไหม เราก็เอาใบเนี่ย pink slip เนี่ย เอ่อไป ดี เอ็ม วี แล้วก็ไปจดทะเบียน แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงสิบแปดต้องมี เอ่อผู้ปกครองจดด้วย เหมือนครั้ง
She was gonna sign it with.
คัน คันเก่าของบอส เอ็ม วี เอ็ม เนี่ยเขาสิบหกปีใช่ไหมอืมเวลาไปจด เอ่อ ก็ไม่ได้ แต่ถ้าสิบแปดปีขึ้นไปก็ไปจดได้เอง คนเดียวเอง
He said he's gonna register it in her name too.
Yeah, oops, sorry.
Yeah, like last time we go to D M V, they gonna look at that and we can register that, change the name.
That is weird. Because usually they do have like two boxes to sign, two for two people to sign it. Um, honestly, if you can go to the D M V, they'll definitely let you. She'll be able to do that there. But yeah, that's weird that they don't have it here.
หกพันห้า
Just make sure that this bottom portion is filled out when you are like, yeah, but everything else.
อืม ท่าทอดไก่ สอนให้ทอดไก่ เพราะว่าแนวมักต้องเฮ็ด แนวมักต้องเฮ็ดเอาเอง ท่าทอดไก่คือเป็นจั่งซั้น เอามือค้ำแอวบ่ได้ยัง ไหนดูซิ
ยัง
ได้ยัง
ยังไม่ได้
ไข่ดาวเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคฝีมือบอสทำวันนี้ จะเอาไปกินบ้าน อันนี้จะเอาไปกินบ้านแฟน อันนี้จะให้แม่ของแฟนชิมดูด้วย อืม บอกตอนนั้นข้าวมันไก่ชอบมากใช่ไหม
ใช่ทุกคนชอบอยู่นั่น
อืม
โอ้
ฮะ
ดูแต่งตัวแบบว่าอยู่เมืองไทยใส่นี้
โอ้ยจักแม่นอีหยังน้อ
แล้วก็อุดร
อุดรบ่นะ
อืม
เสื้ออุดรบ่นะ
อืม
เอามาเอาถุง เอาถุงอยู่นี่แล้วก็เอาแตงโมไปด้วยแม่ซื้อมามันมันเยอะ ดู แม่ซื้อมามันเยอะ ก็เลยหั่นมันลูกมันลูกใหญ่ มันนี่ใส่เป็นไหมใส่ตรงนั้นก่อน เออ อันนั้นของแม่ แม่ขอกินนิดหน่อย <laughs> เออแว่นตานั้นใช่อันที่แม่ซื้อให้ไหมน่ะ
Mm-hmm.
กล่องมันน่ะ แม่เห็นแล้วอยู่ในห้อง ทั้งหมดเลยจะเอาไปไหมเวลาเซฟ กล่องของมันน่ะ กล่องของแว่นตาน่ะ
มันจะกลับมาอยู่ก็เลย
ทั้งทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ว่าภาษาไทย
เออ ลืม